เฮ้ย โอ้ ใกล้ นอนวันค่ำวันค่ำย่ำไปเสาะยะเบียดยะการพวกลูก
ว่าไปแม่ค้าน
บ่ไปบ่ไปบ่ไปแล้วจะเอาตังค์ไหนใจ
ก็ขอแม่นะกะนะขอแม่นะ
ไก่
อืม แม่มาก็ดีละ อยากกินข้าวอ่ะเมียกินพ่องเนี่ยฮะ
ไปมีอย่างกินฮั่นลูกไปเสาะยะกินคนเดียวไปแม่จะไปบ้านไปหลวงกำเนอะ
อืม
แม่หลวง
บ่ได้ป้า
แม่หลวงป้าจะไปหยะใดก็ใกล้มันเหี่ยมันขี้ข้าน บอกขึ้นมาไปหยะกานะมันก็บอกไปอ่ะนอนอยู่บ้านวันค่ำวันค่ำอยู่หั่นน่ะ
ป้าแล้วป้าก็ยังบอกอู้กับมันเหี่ยอยู่บ้านด้วยกันทุกวันทุกวันอ่ะ
ป้าอู้แล้วแม่หลวงป้าบอกขึ้นไปหยะกามันก็บอกไปอ่ะแล้วมันจะอยู่ป้าเลี้ยงอยู่จะเอี้ยกะ ป้าก็เท่ามาตึงวันตึงวันแล้วแม่หลวง
แล้วบัดเดียวนี้ป้าจะขึ้นไปหลวงยังใดลงว่ามาเหรอฮะป้าฮะ
ก็ขอแม่หลวงลองอู้กับมันกำล้อเพื่อมันจะฟังแม่หลวงอ่ะ
แม่หลวงหำม่อ บัดเดียวนี่นะ ไผกินข้าวบะล้ำน้ำบะลงมาเกิดลูกบะได้ไก่บอกออกไข่ก็มาบ้านแม่หลวงเนี่ยกับเดียวเนี่ยฮะ
ก็ถ้าบัดใจแม่หลวงอ่ะป้าจะไปเปิ่งไผ่อ่อแม่หลวงช่วยกำเตอ
สาธุเทวุฒเทวดาหวดนี่นะขอถูกรางวัลที่หนึ่งสักกำแต่จะลาออกจากแม่หลวงบ้านสักกำเหรออุ้ยขออย่ามาล่ำไปเหลือ
โอ้ยแม่หลวงแม่หลวง แม่หลวงฟังลาออกเตื้อช่วยป้าก่อน ช่วยป้าก่อนนะนะ
ว่าใดครับแม่หลวง
นี่ขอถามกำล้อตัวยังบอกไปเสาะว่าหากินยังมีปัญหาอย่างแล้วว่ามาเหรอไปเสาะกะเสาะงานเนี่ยเนี่ย
อืมไปมีปัญหาอย่างถ้ามันขี้คานนะกะนอนบันค่ำบันค่ำ
แม่นแล้วครับแม่หลวงไก่เนี่ยมันขี้ขานขี้ขานแต่แต่นะ
โอ้ยะใดเนี่ย
แม่น้องไปยากการก่อนเนอะ
ไก่ไก่จะเป็นยาการละกะ
ครับ
โหแม่กำหนดเนี่ยไม่ยากบัดได้อ่ะป้าแมวอ่ะโทรมาคือแม่ส่งหัวไปเฮืออ่ะอ่ะพอแม่กำมอ
โอ้ บาพอแต่แม่มาจากควายนะไก่ไปยาการก่อน
โหกำเดียวบัดได้เข้าใจบ่อยๆ
แม
เนี่ยเนี่ย่
มันจากควายนะ
บักควายบักควายกำเดียวตะเนี่ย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 แล้วยะใดเนี่ย
โอ้อามามา ไหน เนี่ยแม่ก็เข้าตานี่เข้าตาลายนี่นี่นะแล้วก็กดนี่จื่อป้าแมวนี่แล้วแม่ก็กดตัดบวกนี่นะก็แล้วก็รูปนี่ไงรูปภาพแล้วก็แม่ก็กดก็กดเลือกรูปไหนก็ส่งไปส่งไปก็กดไปอ่ะลองยะพอเหรอ
โอ้ โอ้อี
บาใจบาใจกดตานี่จื่อป้าแมวจื่อป้าแมวเออ
อันนี้ได้เหรอครับ
เออประมาณนั้นประมาณนั้นเออได้ได้ได้เออดีดีดีเลิศเลิศอ่ะสวยสวยอ่ะอะไรได้ได้ได้
โอเคครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยครับอ๋อครับ
ฮัลโหลใกล้ลูก
ฮัลโหลแม่ว่าได้ครับ
อันติส่งเฮือป้าแมวน่ะป้าแมวว่ายังบ่ได้เตื่ออีว่าลูกแล้วแม่จะใครโทรหันหน้าป้าแมวอ่ะยะไรนะบอกแม่กับตาลูก
แม่ก็แต่ว่าใกล้ก็สอนแม่แล้วเหรอว่าวิดีโอคอลอะไรเงี้ยจะได้อีอะแม่อะก็จดไว้แล้วบัดใจกาแม่ก็เอามาพอกะที่แม่จดไว้ข้างหน้า
เฮ้ยก็แม่ก็โจดไว้แล้วนะลูกแล้วแม่ย่าหายอ่ะไม่ไหนบ่หัวต้องหาบับป้าอ่ะบอกแม่กำ
แม่ โอ้ยเจ้าอีก็เนอะไกลยาการอยู่แม่
โอ้ โห
เอออ่าได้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 
อ๋อได้อยู่เนาะ
โอเคโอเคต่อเลยต่อเลย
ครับผม อันนี้พอได้เนอะครับ
ได้ได้ได้ประมาณนี้ โอเค
โอเค
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมิก
ครับ
พี่ว่าถ้าได้ถ่ายใหม่ก็หา
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอนี้แล้วเนี่ย
เออ
โอ้
ขอสมมาตรครับพี่
โอ้ ฮันไปโทรมาหมอนี่ ฮัลโหลแม่ว่าไงครับ
ไกมันด่วนแต่แต่นะลูกเปิ้นคือส่งเอกสารอะแล้วแม่ก็ซ้ำขับรถกับประจ้างแล้วเปิ้นจะจ่ายสตังค์กานาตัวนะสอนแม่กำละลูก
โอ้ยแม่การไกลนักขนาดเลยนะแม่อันมันพูดมาได้การมันด้วยขนาดเลยกันแม่อันเนี้ยเบิร์ดเบิร์ดไกลไปจัดการหรือบ่
โอ้บ่ได้ลูกวันเนี้ยวันสุดท้ายแล้วนะลูกเอ้ย
เดี๋ยวเราขอตัวกันเนอะ
อ๋อ
อันนี้
ได้ครับพี่
อีแม่ อีแม่นี่สอนหนูจักจำกะหาเขาหนูหลังก็จะได้นะปะเป็นเนี่ยการเนี่ยงานอย่างมือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่นะเวลาเพิ่งสอนก็จดจดจดได้กะจดไว้จดแล้วก็มาตีหอกะ โอ้ย ปิ๊กมาแล้วแม่
เออไกด์ไกด์ถ่ายแม่กันแล้วลูกอ่ะอ่ะอ่ะถ่ายแม่กำแม่จะเอาไปลงติ๊กต็อกอ่ะ อ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะถ่ายแม่กำถ่ายแม่กำ
ลงติ๊กต็อก โอ้ยไผ่ที่ไหนตั้งแต่เป็นคนมาสอนอีแม่นี่ฮะโอ้ยซอกการซอกงานกันแต่แต่โอ้ยแม่แม่แกบอกว่างเตอแกบอกว่างเตอเหมือนละเดี๋ยวแกจะขึ้นไปเกียมครัวต่ออีนี่
ไกด์ถ่ายแม่กำเดียวบ่ได้เนี่ยอ่ะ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 ลูกอ่ะ ถ่ายแม่กำเดียวนะ
แฟนไผ่บะ
บะฮูบะฮู บู จุกรู
ได้กับ น่าฮัก
กินเนาะ
น่ารัก แฟนไผ่
อ่ะแม่อ่ะ
ไอ้ อ้วนน่ะ
แม่โทรมาอีนี่ ฮัลโหลแม่ แม่ แม่ แม่แม่ให้ยังอะแม่แม่เป็นยังก็ แม่ แม่ เอา เอานึก เอา บ้าสายแหม โอ๊ย แม่ แม่ แม่อีแม่อีแม่อีแม่เป็นยังแม่เป็นยังแม่เป็นยังฮะไอ้ยังแม่
ไก่ พ่อนี่แหละมันน่าเอ็นดูขนาดเลยสายพินมันสองมือแม่
เป็นว่าอีแม่พอหนังนี่กันแล้วก็ให้ค่ะ แม่แล้วแม่โทรหาน้องยังหยังหาให้เนี่ย วะแล้วน้องโทรไปหากับห้าบ้า
แม่ไม่ได้โทรหรอมือไปต่ำใส่ก้า
โอ้ยแม่นะอีแม่เฮ้ยนี่ การการปังไปมาหาเนี่ย
ก็มันน่าเอ็นดูหรอ
นะไม่หลวงพอเหรอไกนะตึงขี้คานขี้คานไปไปปิ๊กปิ๊กกะตี้ยาการนะยาการยางานนะป้อมเป็นดียาอุ้ยได้ปิ๊กมานะก็ถามนี่นะกับโทรศัพท์โทรศัพท์มันนะก็เลยลาออกมาอยู่บ้านเนี่ยเป็นน้ำแล้วน้ำรอดกำนี่นะถามเลยเต็มที่ถามมาเลยเออใครถามก็ถามมากับโทรศัพท์นี่นะ
ป้า อันปลาล่ำปลาเหลือป้าฮะอย่างล่ำเหลือน่ะ
ก็ป้างอมาไม่หลวงป้าอยู่คนเดียวป้าก็เล่นโทรศัพท์นะกะ
แม่หลวงไกนี่นะใครหูขนาดว่ามันเป็นพีตัวไหนที่มาสอนอีแม่เล่น ติ๊กต็อก เนี่ยจะเอาบักกอกเนอหัวสกกำล้อ สะเบียกสะการนึงไกดี ขนาดอยู่ในกินในก็ตึ้งมาม่วนตึ้งมาได้ฮะวันหยุดนะบ่ต้องถามเนอะว่าจะได้หยุดได้อยู่ได้หยังได้รับสบายนี่นะตึ้งมามีอะถามอยู่นะเบิดเฟซเบิดไลน์เบิดไอจีเบิดติ๊กต็อกถามอยู่สปะสเปถามอยู่ฮะนะหูยอิดเข้าใจก็
ป้า ป้า ยังได้นอนหายใจฮือห่างฮือห่างเงาโก้โก้พอยังคนเหมยนี่ไม่สบายกะ
ไม่หลวง ก็ไม่หลวงบกองใกล้มันไปยากการน่ะป้าก็งอมงอม ขับรถก็บะจ้างไปไหนก็บ่ได้เอียตึงวันตึงวันน่ะ
ป้า ก็ป้าง่อมป้าก็ยังเปิดทีวีพอหัน
โอ้ยพอจะประกายแล้วทีวีนะนะ
พอทีวีก็ว่าก่ายแหมหม้อ แล้วเนี่ยได้ดีกับเนี่ย ป้าก่ายกะ ได้เลย เดี๋ยวแม่หลวงจะสอนป้าเล่นติ๊กต็อกรับรองว่าก่ายแน่
มันเป็นยังไงอะแม่หลวงติ๊กต็อกอะไรอย่างน่ะ
ป้าเปิดโทรศัพท์ป้าใส่รหัสใส่จะได้นี่นี่นี่โหลดมาก่อนโหลดมาก่อนโหลดมาแล้วจะเป็นสีดำๆนี่นะป้าเดี๋ยวรอกำเดียว เข้าไปมันก่อนแล้วป้าก็ถ่ายวิดีโอใส่ในนี่นี่ดูอะไรอย่างก็ได้ดูหนังก็ได้หมดนี่นี่นี่พอนี่พอนี่พอนี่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 
โอ้มีมดตาแม่หลวงตา
เออนี่นี่นี่พอ นี่ป้าเป็นได้เป็นได้เป็นได้เอากำพอเหรอ
โอ้ย ม่วนแต่หอแม่หลวงกันเนี่ยป้าตึงบ่งอมละ
นี่นี่นี่
อันนี้
เนี่ย
โอ้ นี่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 เปิดดูละครแม่หลวงกับม่วนกันนะ
เออป้าไปลืมกดติดตามนะและที่สำคัญไปลืมส่งของขวัญให้แม่หลวงตัวเด้อ
โอ้โกสกง
กดนี่กดนี่ส่งของขวัญนี่ไปกุ้งกังกุ้งกังอย่างนี้กดส่งนี่แล้วก็ส่งของขวัญลุมนี่ นี่เรียบร้อยนี่เออแล้วไปเติมสตางค์ตัวเองเนอะ
อีอีอี โอ้ สอบอันไหนก็ส่งเข้าไปติ๊กติ๊กเนาะแล้วอืมกับนี่บ่งอมละโอ้
แม่น ม่วนเนาะม่วนก็
ม่วนเนาะม่วนม่วนม่วน
นี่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 เอ
จะไปให้ไกลได้หูเนอะไกลนะจะหยอกหัวสกกำล้อบอกหมอสกกำล้ออืม
เออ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 ตู้หลุงตู้หลุงอ่ะตู้หลุงตู้หลุงเขไม่หลงไปส่งไปส่งไปไป ไปคลินิกคลินิกพอดีเลยโทรตั้งแต่เจ้าไปหลวงลืมปะ อุ้ย เนอะอันจะไปส่งไปส่งตู้ลุงไปคลินิกก่อนเดี๋ยวจะปั้มไปตู้ลุงจะเดือดหัวปะปะปะไปจี้อย่างนังนะอุ้ยเราไปส่งตู้ลุงกันเนอะไปไปไปละจ้าไปละไปละไปละ
เออบ่ต้องไปใครหัวป้อนนี่แม่เออเออ
ไก่
อืม
แม่ขอสุมานะลุงเนอะ แม่มาย่าเอี่ยมละ นะลุงนะ
ใครอยากขึ้นไปหลวงทำหนังกำเมืองต่อไปก็สนับสนุนตรงนี้เจ้ากดปุ่มขอบคุณนะเจ้านะมันจะมีพอว่าเขาจะสนับสนุนกี่บาทเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทเนาะเขาก็เลื่อนพอไปเรื่อยๆสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เนาะเขาก็กดเนาะเลือกได้สมมุติหกสิบเก้าบาทสนับสนุนกดเนาะ อ่าเรียบร้อยมันจะชำระเงินสำเร็จอ่าก็จะขึ้นหน้าแมวส่งตัวอีนะเจ้าถือว่าสนับสนุนแม่หลวงเรียบร้อยแล้ว